Enemy over there.
ไอ้เหี้ยมีคนยิงด้วย
Enemy over there.
เสียงปืนแม่งเสียงปืนแม่งโคตรดังพวกมึงอยู่ตรงนู้นกูอยู่ตรงนี้แม่งกูยังได้ยินเลย
โอ๊ย
เสียงปืนใหญ่อะ Gravity Zero Gravity
เดี๋ยวก้าวไปที่ซีโร่โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ย
The champion made a poor choice.
เดนเจ
เกมบ้านนอกเลยนะ
Getting shot.
เออไอ้เหี้ย
Heads up. New kill leader.
โอ้
Recharging my shields.
เข้าใจว่าเจ็บปวดทรมาน
สุดๆอะ
Firing.
จู่โจมแบบสายฟ้าแลบ มันจะไม่มีทางรู้ว่ากูเข้าไป
Good. We're inside.
กูอยู่นี่นะ มึงลงตรงนี้เข้ากลางได้นะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วแม่งยิงอย่างแม่น
กูเนียนจัด กูเนียนจัด กูเนียนจัดเลยแคน
Recharging my shield.
กูเนียนจัด ตุ๋ยนอกหนึ่ง
สวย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  เอาเก้าสามมาตัวนั้นอะ
เอามัน ลาแคท
ใส่มาก่อนก็ได้ พี่เออ
สวยกี้
Need to recharge my shields.
อ้าวตุ๋ย โคตรเนียนเลยสัตว์
อ่ะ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 
ไอ้เหี้ยกูชอบจังวะ
บากิลี่หัวร้อนอ่ะกูบอก
ไอ้เหี้ย หลอนอ่ะไอ้เหี้ยช็อตเนี้ย
มัวแต่เล็งแต่กูไอ้เหี้ย
หลอนเลยดิสัตว์
กูยิงโดนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เก้าสาม
โลบ้าปะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้เหี้ยไม่เห็นไม่รู้
มันชุบเพื่อน
งงงงงงร้อนแหละร้อนแหละแม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ช็อกเลยไอ้สัตว์ไปแล้วเจอไปแล้วช็อกบอกเลย
ร้องกูร้องกู
แม็กเดียวไอ้เหี้ยแม็ก เดียวกูรูดเลย
Eyes are open though.
เป็นกูกูร้องไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงแม่งเลยวะ
อ่ะ คำร้องประจำ
เป็นกูกูร้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกเลยเนียนไอ้สัตว์เนียนเนียนจัดเลยไอ้เหี้ย
แล้วแม่งก็ยิงแต่กู skill ใส่กูด้วยไอ้เหี้ย Valkyrie
แค้น
กูชอบอ่ะกูกูชอบตรงเมื่อกี้มากเลย
อาความแค้น
อร่อยวะเมื่อกี้อร่อยวะ
โคตรอร่อยอ่ะมึงเมื่อกี้ อร่อยแบบจัดจ้าน เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้สไลด์ไกลป่าวะดูทางหน่อยดิ
ไม่ไกลไม่ไกล
ทางเรียบเปล่า
ไม่ไกล
โอ้ทางไม่เรียบเหรอ
ทางไม่ได้เดินด้วยกลิ่นหวาน
วู้ วู้
กูกระสุนลูกซองจะหมด
ไอ้เหี้ยมีความทรงจำว่าตาเนี้ย โอ้ย
I need an extended light mag.
ไม่ Extended Light Mag ไม่ก็
I need an extended light mag.
เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนมาก
Phase tear ready.
ฮะ
The face
<laughs>
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตอนเฟดตามเพื่อนแม่งก็ทุเรศเลย แม่งเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งลอยได้เหมือนผีกองกอยอ่ะ
ใช่เหรอ เคยเห็นว่าผีองค์กรลอยเป็นไง
เมื่อกี้ไงกูเห็นละ
แต่กูไม่ใช่ผีองค์กรนะเว้ย
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
ฮอริซอนเป็นคนอยู่ไม่มีพลังวิเศษ
Let's put this gravity cannon to use.
Hemlock here.
กูก็เป็นคนนะ
L-Star here.
อย่างน้อยก็เคยเป็น
เหยียดเค้กเหยียดเค้กเป็นคนนะอย่างน้อยก็เคยเป็น
ขอบคุณ
เอาก็ตัวแอชอ่ะ
โอ้โหเศร้าจริงเลยก็แต่แหละกูรู้แล้วไอ้เหี้ย เอาโอ้ย
<laughs> เขาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ย
พอไม่ไป
ใจ
ไอ้เหี้ยมันทำแบบเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอวะให้เพื่อน
ได้
ทำยังไง
ตอนแรกกูว่าจะแกล้งมึงไงที่กูเลยบอกให้มึงลงมาลงตรงแท่นไว้เป๊ะดูอะ
อ๋อ
กูว่าจะดันแท่นไว้ก่อนแล้วให้มึงมาตกแล้วยิงต่อ
เหี้ยแม่งกูเพิ่งรู้เลยไอ้เหี้ย
ใจแม่ง สวัสดีอย่ารู้ทิกซะก่อน
เมื่อไหร่จบวะ
เฮ้ยหิวข้าวเหรอวะ
อืม
เออ
Reckon we should head here.
อะไร
ตรงนี้ฟาร์มแล้ว
Round two. Beginning ring countdown.
ผมอยากได้คา twenty one
Rampage here. R three oh one here.
อะไรกระสุนสามศูนย์หนึ่ง
Got a replicator coming in.
ทำไมเวลากด skill มันไม่
เหมือนกัน
I'm light on light ammo, dears.
มันไม่พูดเหมือนคนอื่นวะ ตัวเหี้ยนี่ เขาลืมใส่มาเหรอ
ไม่มีใครรู้จักมัน
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
ไม่ ไม่มีใครอยากคุยกับมัน
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
หิวหิวหิว
หรือถ้าจะให้กูพูดอีกในนึงก็ไม่มีใครอยากคุยกับมึง
อ้าว
<laughs>
กี้ตัวมึง
แล้วเอาสนเปล่า
กี้ตัวมึงเป็นตัวชั่วหรือตัวดีวะ
ตัวชั่ว
ชั่ว
โอ้ยสัตว์สารเลว
มันจะมันจะ
ชั่วมากเลย
มันจะฆ่ามันมันจะฆ่าฮอลเลชั่น
มันฆ่า legend ทุกคน มันฆ่า legend ทุกคน แล้วมันก็มาหาวิลาดฮัลโหลสวัสดี
น้องก็ฆ่ามิลาด
แล้ววิลาดก็นึกว่าตัวเอง
แล้วก็ฆ่าพี่
<laughs> นึกว่ามิลาดมันก็ไปกับมิลาด
เอา
มิลาดก็ตามมันไปแล้วมันก็ไปไล่ฆ่า agent ตัวอื่น
จนสุดท้ายมันก็ตาย
แล้วแล้วมิลาดมันตื่นมามิลาดก็คิดว่าตัวเองฝัน
ไม่เนื้อเรื่องของมันอะ ไม่ใช่ teaser
Recharging my shield.
อะ
เนื้อ เนื้อเรื่องของมันคือมันเป็นอ่ามันมันเป็น
อะไร teaser
ลูกน้องของด็อกเตอร์ซัมเมอร์ก็คือตัวตัวเหี้ยอะไรตัวตัวบอกเปาอ่ะ
เออตัวฮอริซอน
ฮอลเลชั่น
ด็อกเตอร์ซัมเมอร์ ไม่ไม่ไม่มึงต้องเรียกว่าด็อกเตอร์ซัมเปาเอ้ยด็อกเตอร์เซาปัม
เออ ด็อกเตอร์ซาวปัมแล้ว
เอ้าเมื่อกี้ยิงกันอยู่ไหนวะ
แล้วแล้วแล้ว
ยิงใส่กูเนี่ย
แล้วทีนี้แม่งมันขโมย มันด็อกเตอร์ซาวปัมไว้
Void running.
อู้
Patching myself up.
อุ้ยมันจะใกล้ใกล้ใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้มีตัวใกล้
I'm under fire. One minute till close.
ตัวใกล้จะน็อก
Being shot at.
ที่ ปล่อยเหรอ
Need to recharge my shields.
จะน็อกสองตัว
เออวะ ปล่อยให้มันเป็นภาระ
อีกตัวอ่าแอสแอสนะที่จะน็อกคือแอสนะ
เรียบร้อยเพื่อน อีกตัวเดียว
Now it's only us.
เอามันรู้ว่าพอ
I've secured the banner. They get a second chance.
โอ้ย
Recharging shield.
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
Deploying a respawn beacon.
เอามีดีสปอน
โอ้ยจะระเบิดไหมเนี่ยเอ้ยชกกูหน่อยดิ
กูเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เลย
ดูแลจุดแล้ว
อ๋อเรียกละ โอ้ โอ้ thanks you excuse me อย่าดูของกูนะเว้ยกู
Ten seconds to the ring.
ห่วง
It's close at least.
อย่าอย่าจี้อย่า
เอออุ้ยของ
เฮ้ย กล่อง
Need to recharge
กู
กู
my shields.
เอาคืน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 
ไม่ต้องคืนกูไปหาเอากล่องอื่น คือแบบ
เหี้ยเลย
Warning. Ring movement in progress.
ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอ
Outside the ring if we don't move. Back from a wee kip.
แม่วันนี้พี่เจ
โอ้โห กล่องใครไม่รู้มี มีแบตแม่งตั้งอยู่บนศพด้วย
กล่องบอกเปา กล่องบอกเปากล่องบอกเปา
<laughs> เก็บมาตั้งเยอะ รวบรวมกันทั้งชีวิตกูเลยนะเว้ย
Care package incoming. We all remember caring, don't we?
Standing by อยู่นี่มีอีกกล่องนึง
เฮ้ยอยากเปลี่ยนปืนอะตอนหนึ่ง เฮียนี่ไม่เล่นปืนดึงกันเลยเหรอ
ไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงกับมึงอยู่สองตัวแม่งเจ็บทั้งสองเลยเว้ย
ใช่ไง
แม่งมันเทรดก่อนไม่ทันนี่แค่เดี๋ยวมันตกใจกูก็ไม่รู้
Recharging my shields.
ว่ามันตกใจยิงกูได้เฮ้ยเฮียกูยิงสองปั๊มได้ไอ้สัส
ตกใจเสียงอีกี้ไอ้เหี้ยแม่งฮีนแม่งรู้ผีมันพูดข้างหูกู
A tear to give us an edge.
A tear to give a snitch. Woo!
เดี๋ยวใครวะ
เสียงมันแบบเออ
มีคนยิงกันหรือเปล่า
เดี๋ยวมันมีคนวิ่ง
หน้าเรา
เสียงชัดเลยเพื่อนยิงกัน
ผ่านหูทางขวากู
ยิงกันยังไงก็ทางขวามึงเมื่อกี้
อ๋อ ตกใจเฮีย นึกว่าไม่ใช่คน
ยาสวรรค์หน้า มีคนเคยผ่านมา
เก็บ
เฮ้ย
ที่นี่
ยาหรือ
เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
Round three. Beginning ring countdown.
โหยาโคตรสวยเลย
ทำไมกูไม่เนียน
ถ้ากูเอาสกินสีชมพูมานะ
กูไม่เนียน
Next ring's far. Best make like an astronaut and my friend and go.
ว่านั่งไว้ไม่ต้อง สีชมพูก็เนียนอยู่นะ
แต่มันจะโดนไอ้เหี้ยหมาแดกไง หมามันจะเห็นเราเฮ้ยใครยิง
เออวะ
snipe มาวะ เฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ไอ้ เหี้ย
Replicator entering orbit, dears.
ต้องไปหาไกลละ
ใส่
อยู่อยู่บ้านหลังนี้
Contact with hostile.
มันใส่กันในบ้านถ้าเราเข้าไปในบ้านอีกตีหนึ่งก็จะมา
เราเตรียมอร่อยเราเตรียมอร่อยไอ้กี้มันเมียตี
ไม่รู้
Shields are depleted.
เสียดายว่ะ
Recharging.
ไปซื้อใหม่
They spotted me. I'm taking shots. Firing.
โอ้โหนี่อร่อยดีนะเนี่ย
เฮ้ย
Yourself. There's another squad attacking. Reloading. Recharging my shields.
มึงลองก้มหน้าลงมาดิมึงจะเห็นว่ามันก้มหน้าลงมาเลย
Healing up.
มึงมองตรง ทำไมอ่ะ
Eyes are open though.
กูก้มแล้วไอ้สัตว์
มึงมองตรงอ่ะ
<laughs> มันแก้แล้วไอ้แต่ก่อนนะแม่งพับลงครึ่งตัวเนาะไอ้เหี้ยหลบตรงไหนก็เนียน
น่ากลัวมาก เราควร
Let's regroup here.
เอาเลย
เราควรจะไปตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหมัน
Target spotted.
อันตีหนีละ
Firing.
มีไอ้ตุ้มๆไหมวะ
เอ้ยตัวในบ้านออกไปบวกกัน
Hostile spotted.
ออกไปบวกกับตี้นั้นแต่จะเอายังไง
Ring's not too far. forty-five left.
ปืนอื่นเฮ้ยโอ้โห
อันนี้ยิงทะลุได้นะเว้ย
Let's go this way.
Mark pinpointed.
เอาละคูณสองด้วยเป็นคูณสองโอ้ยแต่งเต็ม
มันไปไหนเราบ้างเฮีย
มึงแต่เรา
ที่แต่งเต็ม
อ๋ออยู่นู่น
ลอกวงอะ
Enemy spotted.
We have thirty.
กูกูกูก็โดดผ่านมันไม่รอเหี้ยอะไรเลยโดดอยากจะโดดก็โดดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปากเบี้ยวไอ้สัสเออ
Optics here. Close range.
อ่าไม่นะตรงนี้ไปไม่ได้กลับทางเดิมไม่ได้
ไปไม่ได้
Ten seconds to the ring.
ไม่เป็นไร
Pick me up deployed.
ทุกทางออกมีปัญหาเสมอ
<laughs> พี่ปะ
กำลังไปฮะ
เหมือนเมื่อกี้เหมือนกูโดนโดนรถไฟฟ้าดูดเลยว่ะ
Ring's closing, and we ain't in it.
นี่กูไม่ได้ล้อเล่นนะแต่
Unless you're a soulless heat-loving snakebot.
เหมือนจะโดนชาเลเฟิลยิงอยู่เฉียวเปามันอยู่นู่นเห็น ป่ะ
Hostile close.
Care package coming.
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอทดลองก่อนนึกกูโดนชาร์เลเฟิลยิงเฉียวจริงว่าทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย
ตายแล้วไอ้ยิงไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ย
ทำไมเนี่ยก็ไม่เห็นดูดกู
โดนลัด
ชาร์เลเฟิลทำไมไม่มีเสียงสงสัยอ้าวแล้วกูก็อยู่บนนี้ได้
This gravity
ใช่ครับ
อ้าว
cannon could take us down a different path.
กูเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้อะสิเออล่วง
ยิงกันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยด็อกเตอร์ซัมเมอร์ซัมเนมหลอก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 อ่ะหลอกหลอกหลอกอ่ะหลอกหลอกหลอกอ่ะหลอกหลอกหลอก
ไม่หลอกไอ้เหี้ย
เอาไปด้วย
พลาดพลาด
พลาดเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields.
โอ้ยสองทิศทางสองทิศทาง
A second squad.
มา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 
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่ด้วย กูมาลอย
Placing a portal.
กูมาลอย
กูอะไรอร่อยกับเปาอยู่เลย
Portal placed.
เจ๊งอยู่ใครวะ
อันติแม่งไกลๆกันเลย
Enemy.
กดแรงกดแรง สวย
ตายตายตาย
เฮ้ยมันมีอีกที่นึงกำลังยิง
โอ้โหโอ้โหเจ็บกรอบไวมาก
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
Please.
ลงล่างลงล่างลงล่าง ลงล่างได้ลงล่างได้
อุ้ยโอ้โหเคเบิลไอ้สัส
Down.
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ก็ได้
โอ้ตาย
โอ้กูโดนระเบิดมันตายว่ะเพื่อนเพื่อนกูโดนระเบิดมันตาย
ยิงให้อยู่
เฮ้ยไอ้สัสเอ้ยแล้วกูโดดไม่ข้าม ระเบิดมึงเยอะเนาะไอ้สัส
On your feet, darling. Plenty of fight.
เอากรอบไปใส่ไหม
Charge my shield.
มีกอแดงมีกอแดงมีกอแดง
เออ
Myself up.
แม่งมันยิงระเบิดมาไอ้สัตว์ระเบิดมันเยอะจังวะทำไมมัน cooldown ไวขนาดนั้น
สกิลคิวสกิลคิวน่าจะน่าจะของคอของ
Target spotted.
แม่งเคเบิลไอ้สัตว์ ผมไม่รู้เฉยๆนะมันเคเบิล
ยึดบ้านก่อนเดี๋ยวกูยึดยึดบ้านไว้นะ ให้กูตั้งเสาไว้ไหม
เอาอะไรวะ
สงสัยอะดิ โอเคต้องโชว์ให้ดู
กอแดงกอแดง
เอาตรงไหน
เอาตายแล้วด้านบนตายแล้ว
อ้าว เออวะเหลือสองตีไม่ต้องตั้งเสาละ
The other squad, Doctor Reed.
เปลี่ยนปืนแป๊บมีลูกซองให้เล่น โอ้นี่
คุณต้องพกระเบิดเยอะแล้วสินะ
มีใครมีกระสุนลูกซอง
กูมีกูมีกูมี
ระเบิดอยู่นะบอกวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
They spotted me. I'm taking shots.
เอาข่วยฟิวไอ้เหี้ย
ไปแล้วมันก็ต้องลงมา
แจ๊ดอีกแล้ว ฟิวแจ๊ดอีก
มันก็ต้องลงมา
Recharging my shields.
แล้ว
เอาหัวไปล่อเคเบิลมันสักเม็ดทีไหมเนี่ยเอาไปหม่ง
ไม่นะที่เคเบิลตายนะเมื่อกี้กูเห็นวอลคิดี้แม่งน็อกตายไปเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่น็อก
ใช่เหรอแต่ฟิลก็อยู่นี่
น็อก
เอ้ยคนละตีเหรอวะ แต่แต่ถ้าเคเบิลตายแสดงว่าข้างบนก็ต้องมีเคเบิลดิ มีเคเบิลอยู่ดิ
Need to recharge my shields.
พอกูเปลี่ยนปืน
ไหนนะเดี๋ยววงก็บีบ เราอยู่ใกล้กลางวงอยู่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่ได้สักทีสัตว์
มีชิวใหญ่ไหมวะกูไม่มีชิวใหญ่วะ
เฮ้ยกูกูมีชิวใหญ่หกหกถัง
กูมีเจ็ด
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เอากูละ
หิงกูงั้นเหรอ
ไม่ไม่ได้คิงแต่กูบอกว่าเออก็ได้
เฮ้ยเราเราอยู่ใกล้กลางวงมากเพื่อนตรงที่กูอยู่อะใกล้กลางวงมากเอ้ยตรงมันก็ใกล้นี่หว่า เฮ้ยมันมันกำลังเคลื่อนพลกัน
เฟดเฟดไป กลางได้นะ
Need to recharge my shields.
เฟดไปล่าง
<laughs> เจ็บตูดอะดิ มันโดน
พี่ระวังนะ
ตูด
วับ ระวังนะ
Shotgun. Spotted some shot. Shotgun ammo here. Oh, it never missed, darling.
เจาะ กันอาโมเนีย
Need to recharge my shields. Patching myself up.
โอ้แม่งกูยิงติดกำแพงที่มองไม่เห็นว่ะเพื่อน
I'm under fire.
ไอ้นี่จิตติคุณปอต้า
Target over there.
Recharging shield. Ah, Dabby Dozy.
Movement in progress.
If I do say so myself.
แม่งหยอดระเบิดขึ้นไปไม่ได้วะ
We're inside the next ring. Superior.
ปอต้าก่อแดงแล้วนะ
ไอ้เพื่อนมาดูคอลเลกชันกูดิ
ไหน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  เย็ด
<laughs> คอลเลกชันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยต้อง
Recharging my shield.
อ่าอ่าชิดไปอืม
Patching myself up.
คิวแปดเจ็ด
Final round. Beginning ring countdown.
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหเราใกล้กำวงเหี้ย
Get
ยังไงมันก็ต้องลงมาเพื่อนเชื่อกูยังไงมันก็ต้องลงมา
Look out, grenade!
แต่กูหลบก่อน
Taking damage.
Need to recharge my shields.
Shields are depleted. Recharging.
ลงมาปะวะ
ยิงติดกำแพงที่มองไม่เห็นอีกแล้วเพื่อน
Recharging my shields.
มันลงมาหรือมันขึ้น ไป
We're close to the ring.
กูไม่ได้ไป ไหนอยู่ที่เดิม
thirty seconds left.
ไม่ไม่มันอะที่กูได้ยินเสียง zipline โอ้ยโอ้ยเกี่ยวหน้ากูอีเวง
บักมากรอ
เอาคอลเลกชันออกไปให้มันดูก่อน
บักมากบักมากรอจนแห้งแล้ว
Target spotted.
Ah, that's the world.
Ten seconds.
โคบ้านกับบ๊อบ
Reloading.
กูด้วยไอ้เหี้ย
Need to recharge my shields.
นี่มี ต้องสามอันแหมจริงๆมีตั้งห้าอันนะเนี่ยแต่โยนไม่ได้เดี๋ยวหาย
Healing up.
โคตรสวยว่ะเนี่ย
Eyes are open though.
เท่ว่ะไอ้สัตว์
Taking
เบอร์ตกของตีน <laughs> หงแตกเลยไอ้เหี้ย
Recharging shield.
ชิวกูหมดแล้วเพื่อน
ได้
ฮะคิวหมดเหรอมานี่มานี่มาหากู
Recharging my shield.
อยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้ว
Moving here.
ไปเก็บด้านหลังไว้ก่อนที่วงจะบีบ
มันมาแล้วเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Hostile right here.
กูหยดระเบิดไปแล้ว
Frag out.
แล้วก็อยู่อยู่ด้านบนเนี่ย
แล้วบนมันยืนคุม
Opening fire.
Need to recharge my shield.
กูเล่นล่างนะ
อุ้ยไล่ไล่
เอามันเอามันเออไล่ๆลงมาไล่ๆลงมา
ไล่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 มาแล้วไล่ไล่มาแล้ว
เออกูเล่นล่างให้
ไล่ไล่ลงมาตัวเดียวปะวะ
เออมันลงมาตัวเดียวเพื่อนมันอยู่ด้านบนสองตัว
เดี๋ยวด้านบนต้องลงด้านบน ด้านบนลงนี่
โอ้ยเนี่ย
กิปปี้ก่อแตกเกือบน็อก
พี่เนาะ กูหาไล่ๆเลยนะไล่ๆอยู่นี่ไล่ๆอยู่นี่
ไว้เดี๋ยวตรงตรงนี้ตรงนี้
ไล่อยู่นี่เพื่อน
กูกดหลังให้กูกดหลังให้ กูกดหลังเจ็บแล้ว
ไล่ๆอยู่กูไล่ๆอยู่กู
ไล่ไล่น็อก
สวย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 ตัวเดียว
ตัวเดียว
เออโวยเลยอ่ะเฮีย
โอ้ย อ่าอ่าเอาไงเหรอ เอาไงเหรอเอาลาลาลา ลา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 
You are the Apex Champions.
จำชื่อกูไว้ไอ้หน้าโง่
ถือว่าเป็นตามสุดท้ายที่ดีนะ
แน่นอนบอกเลยตอนนี้โคตรอร่อย
อ่า
ไอ้เฮียยิงจังเลยระเบิดอ่ะยิงจังเลยไอ้สัตว์
อร่อยมาสองตาละ
อืมยิงกันเลยระเบิดละ
<laughs> โอ้
โอ้ สองสี่
โห